สวัสดีค่ะสวนมุมไม้บ้านมาอีกแล้วนะคะ นี่ แทนกล้องให้ดูก่อนว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างนะคะตอนนี้ทำหน้าที่แทนน้องเจมเต็มตัวแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเพจมุมไม้บ้านเรามาเจอกับพี่กุ้งดีกว่าค่ะเจ้าของสวนปลูกเพาะรักสวัสดีค่ะพี่กุ้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่กุ้งขอเบอร์
เบอร์ติดต่อนะครับ เบอร์ 0961961594
0961961594 add ไลน์ได้เลยนะคะ
ครับ add ไลน์ได้เลยครับ
ค่ะราคาต้นไม้พี่กุ้งราคาย่อมเยานะคะเพราะว่าสวนเราเองและอีกอย่างบางตัวเราทำเองก็จะถูกแต่ว่าถ้ารับมาเราก็จะบวกนิดหน่อยเพราะว่าเราจะช่วยค่าขนส่งลูกค้าเพราะราคาต้นไม้เราไม่รวมกับ
ครับ
ค่าส่ง
ก็อย่างที่บอกว่าค่าเป็นกระถางเล็กๆไซส์หนึ่งก็อยู่ที่ต้นหนึ่งก็อยู่ที่80
<laughs>
บาทค่าส่ง แต่ถ้ารวมกัน3กระถางโดยค่าไซส์กันไปเนี่ย
ค่ะ
ราคาก็อยู่ประมาณที่150 บาท
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราจะเริ่มจากฝั่งนี้เลยใช่ไหมคะตอนแรกว่าจะเอาเป็นฟินาเล่เอาโอเคไม่เป็นไรเอาต้นนี้
เริ่มจากฝั่งนี้เลยครับ ครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะย้อนแสง
มันก็ย้อนอยู่
เริ่มที่เป็นตัวนี้
<laughs> อันนี้คือประทัดยักษ์ค่ะ
ฟอร์มไม้ใหญ่ครับ
อันนี้บอกเลยราคาจะค่อนข้างสูงเพราะว่าในตลาดไม่มีนะคะแล้วอาจจะต้องต่อกล่องเป็นเมตร
ฟอร์ม ไม้พุ่มแล้ว นะ
20
เนี่ยพอตัวนี้
เนี่ยค่ะดูลำต้น
ให้สังเกตให้ดอกเขาดอกกำลังออกเป็นพุ่มเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
ครับ
ในตลาดยังไม่มีนะคะเนี่ยเรา
อันนี้ชื่ออีกทีหนึ่งนะ
มีต้นเดียวประทัดยักษ์ค่ะ
ประทัดยักษ์ครับ
ค่ะสวยมากนะคะ
อันนี้อยู่ที่ 300ครับราคา
300นะคะไม่รวมส่ง
เรามาต่อตัวหลัง
อันนี้เป็นผู้จอมพล
แคะ
ค่ะแคะค่ะคอสั้นอันนี้ตัวสีแดงนะคะ
ครับ สีแดงครับ ผู้จอมพลแดงแคะครับ
เดิมแม่ค้าจะทำบอนไซแล้วก็ดูโคนซะก่อนว่ามันใหญ่มากหน้านิ้วหนึ่งละ
อันนี้มันเป็นต้นต่อแล้วแม่พันธุ์แล้วนะอย่างบางคนก็ซื้อไปเปลี่ยนหรือว่าตัดแต่งได้
ใช่ค่ะ ลงดินเลยค่ะหรือไม่ก็ใส่กระถางใหญ่
ครับ ตัวนี้ราคาเดียวกัน300เพราะว่ามันหายากอยู่ตัวแคะ
ๆใช่ค่ะ
สีแดงแคะนะครับตัวนี้
อันนี้ ต้นเดียวนะคะเพราะว่าอีกต้นแม่ค้าขอเก็บไว้เพราะว่าไม่ค่อยมี
ครับสีแดงแคะ เรามาต่อกันที่ตัวนี้
อันนี้ก็ต้นสุดท้าย
ตัวนี้เราเมื่อก่อนเราเคยขายอยู่300กว่าเนาะตัวนี้เรา280พอ
ค่ะ มะดันด่าง
แบ่งปันกัน ใครที่ยังไม่มีใครที่หาหรือว่ายังไม่มีนะครับ
ค่ะมะดันด่างนะคะเนี่ยด่างเสถียรแล้ว
ตัวนี้ 280 เอาไปลงดินได้เลยหรือเปลี่ยนกระถางก็ได้
ได้กลิ่นลูกด้วยได้ใบสวยด้วยเรามาต่อกันที่ไม้
ครับ เรามา นี่ องุ่น
ใบกลมตะมุตะมิองุ่นทะเล
ไม้ฟอร์มใบครับองุ่นทะเล
เนี่ยค่ะช่อเขาจะเป็นอย่างนี้แต่ก็ยังไม่ใหญ่สมบูรณ์เพราะว่าอยู่ในกระถางอาหารการกินเขาน้อยเนี่ยค่ะดูโคนลำต้น
แต่ฟอร์มเขาสวย อันนี้เหมาะกับ ลงดินหรือว่าเลี้ยงภายในก็ได้แต่ว่าขอให้มีแสงและเลี้ยงภายในเป็นไม้ฟอกอากาศได้เหมือนกัน
สวย ค่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ 180แบ่งปันกันความสูงอยู่ที่ประมาณ1
180นะคะ
เมตรเรามาต่อที่ตัวนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้คือจะเรียกหนวดหรือเขาหรือสีดีอันนี้คือเพิ่งจะเริ่มต้นมีเขานะคะ
ครับ เวลาเขาออกดอกเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เขาจะ
เขาจะยาวและใหญ่กว่านี้อันนี้คือยังเป็นละอ่อนอยู่
เขายาวนะ นี่อันนี้ทุกช่อนี่เขาจะมีดอกเริ่มมีดอกแล้วแต่ยังไม่บานครับ
ค่ะอันนี้ดู พุ่มเขากว้างเป็นไม้พุ่มรอเลื้อยนะคะ
ใช่
ถ้าเราตัดแต่งเขาก็จะเป็นทรงพุ่มอยู่เนี่ยค่ะนี่คือโคน
นั่นเราคือต้นนี้มีดอกเยอะเลยแต่มันยังไม่บานแค่นั้นเองตัวนี้อยู่ที่ 180นะ
ค่ะเขาจะห้อยต้องแต้งต้องแต้งมาเป็นเหมือนเขาอะค่ะ
ผู้เขาจะยาวกว่านี้หรือว่าเขาเขาจะยาวกว่านี้อยู่ที่ 180เหมือนกัน
ค่ะ 180นะคะ
ครับเดี๋ยวมาต่อที่ตัวกุหลาบตัวนั้น
อันนี้กุหลาบเมาะลำเมิงเขาบอกนะคะว่า
ครับ เงา เมาะละเมอ
ดอกสวยมากไม่มีกลิ่นแต่นางหนามเยอะ เยอะมาก
ก็เป็นไม้แปลก
ๆดู
ตีเป็นไม้แปลกหายากแล้วกันนี่ตัวนี้เป็นดอกเขาประมาณนี้
ค่ะมีดอกทั้งตูมทั้งกำลังจะบาน
ฮะ
เมาะลำเมิงนะคะ
เมาะละเมิง
เอาไว้ปลูกริมรั้วดีค่ะเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ใช่ 150
150เรามาต่อตัวนี้เราเคยนำเสนอแล้วแม่ค้าจะค่อนข้าง
ใช่
ห่วงนิดนึงก็เลยต้องค่อยๆเอาออกมาปล่อย
ตัวนี้ดอก เอ้ยใบเขาเนี่ยใบอ่อนเขา
มะกาค่ะมะกาด่าง
ครับ มากาด่างใบอ่อนเขานี่กำลังสีอ่อนเขาจะเป็นแบบนี้เลย
สวยค่ะ
ออกอมชมพู โอรส
อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้ 200
200นะคะโอ้ยราคาดีงามเมื่อก่อนรู้สึกจะ 25
ครับแบ่งปันกัน เพราะเรานานๆเราจะเอาออก ใช่นานๆเราจะออกมาขายอีกทีหนึ่ง
ค่ะอันนี้คือใส่
ใส่ กระเป๋านี่
กระเป๋ารับทรัพย์
แล้วสเก็ต ฟองของเขาจะเป็นแบบนี้เลยครับ
ค่ะข้างหลังเขาจะเป็นทรงกระเป๋าอันนี้เลี้ยงกระถางดีนะคะแต่ถ้าลงดินเป็นบอกก่อนว่าเป็นไม้ใหญ่ให้ร่มเงานกกาจะเยอะมาก
ถ้าเราอยู่ในกระถางเนี่ยเราจะคุมเรื่องฟอร์มของเขาได้
ค่ะ
ครับตัวนี้อยู่150ครับ
150นะคะมา150อีกตัวตัวนี้คืออันนี้ของกิน
ตัวนี้
เดี๋ยวก่อนตะขบยักษ์
ตะขบยักษ์ลูกเขาจะใหญ่อยู่เนาะตัวนี้กินอร่อยรสชาติดีตัวนี้ครับ
ค่ะ อันนี้ 150 เท่ากับใส่กระเป๋า
ฮะรส
อันนี้ยังไม่ได้ใส่กระถางนะคะเพราะว่า
ก็คือพร้อมลงดินหรือว่าปลูกเปลี่ยนกระถางได้แล้วครับ
ใช่ เราอยากให้เอาไปลงดินปลูกกันเลยแล้วมาไม้ดอกกันบ้างพี่กุ้ง
ไม้ด่างนี่ตัวนี้มันลำเพยเลย
อันนี้เป็นลำเพยด่างนะคะ
ปกติเราเห็นตัวเขียวเนาะ
ใช่ลำเพยด่างดอกเขาจะสีเหลือง
นี่ ดอกเขาจะมา แต่นี้
ค่ะ
ต้นนี้กำลังมีดอกเลยเนี่ยแล้วดอกอ่อนเขากำลังมี
แม่ค้าเคยไปเห็นที่เชียงใหม่ถนนนิมมานเขาปลูกเป็นพุ่มประมาณเมตรครึ่งสวยมาก
ตัวนี้วิธีการทำยากมากคือตอนไม่ได้ต้องใช้เสียบยอดเอา
ใช่อันนี้คือเสียบยอดนะคะ
ใช้ตอต้นเขียวครับ
อันนี้ราคาถูกมากเขาบอก
อันนี้ไม้ฟอร์มหายากอะมาหายากอยู่ตัวด่าง220ตัวนี้ครับ
ค่ะ 220นะคะ อันนี้ก็เป็นสีทองเหมือนกัน
ใช่บางคนเขาเรียกสนยอดทองหรือสนแซมทองครับ
สนแซมทอง
นะ สนแซมทองจริงๆถ้าเปลี่ยนกระถางเนี่ยพุ่มมันจะใหญ่กว่านี้แล้วนี่เราไม่ได้มีเวลาเปลี่ยนเขาเนาะ
ค่ะ สวยค่ะสวยมากเขียวตัดทองเหลืองเหลือง
ครับ ถ้าลูกค้ารับไปก็ไปเปลี่ยนกระถางใส่ปุ๋ยมันก็จะงาม
เท่าไหร่คะลืมถามราคา
อันนี้180ครับ
180อันนี้เรามาที่ไม้ประจำสวนเราเป็น signature ของเราเลยคือ
ไม้ผลเนาะไม้ผลกินได้ตัวนี้เป็นฝรั่ง
อันนี้ ฝรั่งฮ่องเต้
ครับฝรั่งฮ่องเต้
ค่ะอันนี้
ลูกเขาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราพลิกให้ดู
ก็อยู่
ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้
ในถุงนะคะ
ครับใหญ่กว่านี้
ว้าว
นี่ก็ลูกเขา
อร่อยและแปลก
ครับ
ค่ะอันนี้ราคาต้นเดียวเท่าไหร่คะ
เมื่อก่อนเราขายอยู่180ตอนนี้เรามาลดให้150
150แล้วทราบว่ามีจัดโปรโมชั่นอีกนี่อันนี้คือฝรั่งแคระ
ใช่ นี่อีกตัวหนึ่ง แคะ ลูกจะไม่ใหญ่แต่ว่าให้ลูกดกและแคะ
นี่ ดอกเต็มเลย
นะ นี่ลูกเขาก็จะใหญ่เดี๋ยวกลางมีดอกมีดอกมีลูก
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ในตลาดพอมีเดี๋ยวนี้หายากไม่รู้เนาะแม่ค้าหาไม่เจอเมื่อเอิญได้มาอันนี้กระถางเดียวเท่าไหร่นะคะ
จะขายเนี่ย180
180แต่ว่าโปรโมชั่นที่พี่กุ้งจัดคือ
แต่ถ้า ยกคู่นี้เท่าไหร่นี่แม่
ยกคู่280
280 280นี่คือเราลดไป50 บาทเลย
ใช่
นะ
แล้วก็ค่าส่งไม่รวม
ถ้าแพ็คคู่นะแพ็คคู่มัน
แพ็คคู่2 ต้นนะคะไม่แยกแต่ถ้าแยกก็ราคาตามนั้น
จะได้ราคาที่ถูกลง ครับ ใช่
เรามาที่
อันนี้
สมุนไพร
นึกก่อนเงือกปลาหมอด่างครับตัวนี้เราไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วครับอันนี้เป็นตอของเขาเลยนะเนี่ยตอใหญ่มาก
เงือกปลาหมอด่าง ใช่ค่ะโคนใหญ่มากแม่ค้าต้องคอยตัดค่ะไม่งั้นนางจะยาว
โคนใหญ่มาก อันนี้เราเอา150พอ
150 นะคะ
เนี่ยด่างประมาณนี้เลยครับ
สวยอยู่เป็นสมุนไพรแล้วก็ตัวนี้คือ
ตัวนี้เป็นไม้บางคนเขาเรียกเป็นไม้นำโชคหรือไม้ฟอกอากาศตัวหนึ่งเหมือนกันครับตัวนี้
มันจะโตใหญ่ได้อีกนะคะ
ได้อีกได้อีกตัวนี้
มรกตมรกตดำ
ไข่ ฝักดำเขาเรียกฝักมรกตดำตัวนี้อยู่180ครับ
180ค่ะกระถางก็สวยงามตามท้องเรื่อง
ไม้เป็นกอแล้วนะครับ
อันนี้คือเข็มขาวหรือบางคนเขาเรียกสมิงขาวแต่ตัวนี้ด่าง หอมมากเลยค่ะ
นี่ดอกเขากำลังออกเนี่ยคือดอกบานเขาจะเป็นแบบนี้แต่ตัวนี้ดอกตูมเขาก็จะเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้
หอม หอมชื่นใจค่ะตัวนี้ตัวด่างเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้150
150นะคะ
แล้ว คือเขาไม่ออกดอกเขาใบเขาก็จะสวยเพราะเป็นไม้ฟอร์มไม้ใบด่างครับ 150
โอเค และอันนี้เป็นฟิโล
ฟิโลครับ
หนังหมู
ใช่อันนี้หนังหมู
กระถางนี้100
100แบ่งปันกันปกติเราขายอยู่แพงกว่านี้นี่เราแบ่งปันกันครับนี่
นี่แอบเห็น นี่เรามีโปรโมชั่นอีก ตัวหนึ่งคืออันนี้คือ รวยล้นฟ้านี่รวยล้นฟ้าใบจะเป็นอย่างนี้
เป็นไม้ประเภทนำโชค
มีดอกด้วยแล้วก็คืออันนี้รวยไม่เลิก
ครับ รวยไม่เลิกกับรวยล้นฟ้า
อันนี้รวยไม่เลิกด่างนะคะ
ครับ
ค่ะ
สังเกตฟอร์มใบเขาจะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้จะออกเป็นลักษณะรูปหัวใจยาวๆแล้วมีลายใช่ไม้มงคล
ค่ะเป็นไม้มงคลนะคะขึ้นชื่อว่ารวย ถ้าอันนี้กระถางเดียวเท่าไหร่คะ
กระถางเรียว100 บาท
100แล้วอันนี้ล่ะคะ
แต่ถ้าแพ็คคู่ 180นี่100 เหมือนกันแต่ถ้าเราแพ็คคู่ยกคู่กันเนี่ย180
อันนี้ก็ 100 โอ้เห็นไหม2รายการแล้วค่ะที่จัดโปรโมชั่นนะคะ
ครับ
เศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะช่วยๆกัน
มาต่อที่
อันนี้ก็
เล็บคุด ครับ
อันนี้ออกไปหลายกระถางแล้วดูจะเหมือนฟอร์มเดิมจริงๆไม่ใช่กระถางเดิมค่ะกระถางใหม่
จริงๆเนี่ยมันเป็นกระถางใหม่เนาะเนี่ยใบเขาจะใหญ่ได้กว่านี้นี่ใบเขาจะใหญ่ได้กว่านี้
เหมือนเล็บเขาเรียกบางคนเรียกเล็บคุดญี่ปุ่น
ใช่ใช่บางคนเขาเรียกเล็บคุดญี่ปุ่นกันจริง
ค่ะเท่าไหร่คะ
ๆอันนี้220ครับเราเปลี่ยนกระถางขาวให้แล้ว
220 ค่ะ
ตั้งภายในได้ให้มีแสงแค่นั้นเอง
อันเนี้ยเมื่อก่อนแพงค่ะขายอยู่แต่เกือบ200เหลือ108ก็ไม่รู้แต่นี่แม่ค้าปักชำทำเองบังเอิญมีดอกก็เลยนำมาแบ่งปันนางชื่อ
ครับ เปลสุริยา
เปลวสุริยาใช่
ครับเปลสุริยาครับนี่ดอกเขากำลังประมาณนี้มี2ต้นมี2ต้น
นะคะมี2 ต้น อันนี้แม่ค้าทำเองเอาไป
ครับ เอา 80 บาทแบ่งปันกันครับ
80 แล้วกันค่ะเผื่อติดกล่องไว้นะคะ แล้วตัวนี้คือคลีโอพัตตา
ใช่
ดอกเหมือนพุทธรักษา
เสน่ห์ของเขาอยู่ที่ใบเนี่ย ใบก็เขาจะขึ้นลายประมาณนี้
ดอกก็เหมือนกันค่ะดอกในหนึ่งช่อมีสองสี
ใช่ ในหนึ่งมีสองสีครับ
ค่ะ คลีโอพัตตา
อันนี้มีสองต้นเนาะมีสองกอครับ
ค่ะเป็นกอ
อันนี้เราคิด150พอ เมื่อก่อนมันจะแพงกว่านี้แต่เป็นไม้ประเภทหายากบางคนยังไม่ค่อยมีแพร่หลายครับตัวนี้
150 ค่ะคลีโอพัตตานี่
ครับนี่
ใบก็สวยดอกก็งาม
ต้นสูงต้นยาวแล้วต้นนี้เราเลี้ยงมานานแล้วครับ
ลีลา นี่เป็นไม้โชโขดนี่ท้องป่องด้วยอุดมสมบูรณ์
ถ้าเปลี่ยนกระถางสวยๆเนี่ยจะสวยมากเลยตัวนี้เป็นไม้ฟอร์มโขดนะครับ
ชื่อ
หนุมานนั่งแท่น
หนุมานนั่งแท่นราคาค่ะ
ครับ นี่ ราคา180ครับตัวนี้
180 เอง
คือเขานึกอยากจะมีดอกเขาก็มีตามตาเขาเนี่ย
เนี่ยดูสิเขาลีลาเขาชดช้อยนี่เรามาตัวนี้ค่ะเล็บวิลาศ
นะ
คือเล็บแมว จริงๆชื่อในท้องตลาดคือเหลืองชัชวาล
เหลืองชัชวาล
เดี๋ยวแม่ค้าจะแพนให้ดูว่าหลังฉากของที่บ้านที่สวนของพี่กุ้งเนี่ยค่ะเป็นนี่คือต้นเดียวนะคะใช้เวลา2 ปีได้กำแพงเท่านี้ค่ะแล้วเวลาเขาออกดอกมาจะเหลืองทั้งกำแพงเลยค่ะ
เกาะเกี่ยวดีครับตัวนี้เขาเป็นมือข้ามือคล้ายมือเล็บ
แล้วถ้าใครกลัวงูปลูกตัวนี้งูไม่เข้าเพราะว่าตัวเล็บที่เกาะอะค่ะเหนียวมาก
เหนียวมาก ครับตัวนี้เหลืองชัชวาลครับตัวนี้ 180
เหลืองชัชวาล 180นะคะ
ครับ อยู่ในกระถาง11 นิ้วนะ
นี่
180
มีดอกแล้วถ้าไม่มีดอกก็ไม่กล้ามานำมาไลท์อันนี้คือ
ใช่ แอนโทเรียมมิกกี้เมาส์
อ๋อมิกกี้เมาส์แม่ค้าเรียกผิด
ครับมิกกี้เมาส์ อันนี้เป็นแม่พันธุ์แล้วนะมิกกี้เมาส์เนี่ยเมื่อก่อนเรา
มีดอกแล้วด้วย
คลิปที่แล้วเราเป็นบราวนี่เนาะอันนี้เป็นแอนโทเรียมมิกกี้เมาส์
ค่ะเท่าไหร่คะกระถางนี้
อันนี้ 220ครับ
220นี่เรามาตัวนี้
ฟอร์มเขาจะเป็นเหมือนถ้วยๆครับ เป็นไม้
บังเอิญกระถางนี้มีดอก
ใช่
มันจะมีอีกกระถางสองกระถางแต่มันยังไม่ออกดอก คือ
แปรงล้างขวด
แปรงล้างขวด
สีชมพูสีชมพูครับ
สีชมพูนะคะ
สีแดงจะยาวสีชมพูใบเขาจะป้อมกว่า
ค่ะสังเกตจากใบถ้าสีชมพูใบจะป้อม
สังเกตจากใบ บางทีฮะให้ลูกค้ารู้ไว้ว่าใบไม่เหมือนกันบางคนโดนหลอกมาว่าเป็นใบยาวๆแล้วบอกว่าเป็นสีชมพูไม่ใช่นะใช่ว่านี่เป็นใบคล้ายๆใบป้อมๆใช่
ใช่ อันนี้เราให้เห็นดอกเลยค่ะ เท่าไหร่คะ
อันนี้ 220ครับแปรงล้างขวดชมพู
220 อ่ะอันนี้ลำเพยอ๋อเป็นพี่น้องกันไม่ต้องบอกสรรพคุณราคาเดียวกันค่ะ
ใช่ใช่ครับราคาเดียวกันครับ220
<laughs> อันนี้คือ
รวงผึ้ง
ยา รวงผึ้งนะคะค่ะ
ครับ
อันนี้นานหน่อยนะคะกว่าจะได้เห็นดอกแต่ก็ให้ร่มเงา
อันนี้เป็นกิ่งตอนที่เราตอนมาแล้วตัวกิ่งเรียกว่าใหญ่แล้วล่ะทรงใหญ่เลยกิ่งใหญ่มาก
ค่ะ อันนี้เราทำเองให้ราคาย่อมเยา
อันนี้เท่าไหร่นี่แม่
เมื่อก่อนคือเราขายเป็น ไซส์เนี้ย700-800เลยนะคะ
ใช่ใช่สมัยที่ตอนที่เขาฮิตเริ่มใหม่ๆ 300พอตัวนี้300พอกิ่งใหญ่แล้วบุกลงดินได้เลยครับ
ค่ะอันนี้เราทำเองเอาไป 300 ค่ะ ลงดินได้เลยนะคะ เรามาต่อที่ไม้เลื้อยตัวนี้ทางภาคอีสานนะคะเขาจะเรียกไม้เครือ
ใช่
ไม้เลื้อยตัวนี้ชื่อจันกระเพาะค่ะ
เราให้เห็นดอกเนาะ
นี่ดอกเขาจะคล้ายๆชมนาทเลยนะคะแต่กลิ่นไม่ใช่ข้างบนก็มีดอกด้วยค่ะ
ใจก็พอเลย ครับ นี่ดอกเขาอยู่ประมาณนี้
แล้วก็มีดอกตุมๆเยอะเลยอุ้ยแต่ละอ่าฮะ
ใช่
ขอโทษอะไรมันเวบๆ <laughs> อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
180
สูงอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่แต่ว่าบอกนิดนึงถ้าอย่างเงี้ยฟอร์มไม้อ่อนๆเนี่ยเราอาจจะมีการงอปลายนิดนึงแต่ไม่หักหรอกครับแล้วก็ยัดใส่กล่องไปให้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้อยู่ 180มาต่อที่ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นไม้หายากอีกตัวหนึ่ง
มา 180 ตัวนี้คือเป็นไม้มงคล
เดี๋ยวให้ดูหมุนให้ดูว่ามันเป็นแบบฟอร์มไม้หน้ามันอยู่ฝั่งนี้
ค่ะ แก้วสารพัดนึก
ใช่แก้วสารพัดนึกเนี่ยลักษณะเนี่ยคือลูกของเขาเป็นแบบนี้
เนี่ยค่ะ ที่บ้านพี่กุ้งอะค่ะเป็นน้ำบาดาลถ้าเธอเช็ดใบก็จะออกอะค่ะ
มันดูเป็นด่างๆเนาะแต่มันเป็นจากมาการรดน้ำมัน
ค่ะเนี่ยเขาไม่มีดอกนะคะมีลูกเลยลูกจะเต็มต้นเลยค่ะถ้าเกิดเขาออกมา อันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ 180
เอามาแบ่งกันนะคะ 180
เป็นไม้ฟอร์มตัวหนึ่งไม้ฟอร์มสวยตัวนี้
ค่ะแม่ค้าจะปลูกเดี๋ยวนะคะจะโชว์นิดนึงแม่ค้าจะปลูกข้างๆกับองค์พระเนี่ยค่ะ
เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายอยู่ เนี่ย ข้างหลังครับ
อันนี้คือไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ <laughs> มันก็เลยจะไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่มาตัวนี้หมักผู้หมักเมีย
ฮะตัวนี้
เขาชื่ออะไรทับทิมก็จำไม่ได้อะค่ะ
ใบเขาใหญ่แล้วเขาดำเงาแบบนี้
ค่ะเท่าไหร่คะพี่กุ้งตัวนี้
ตัวนี้เอา120
ค่ะมีหน่อด้วยนะเนี่ย
แบ่งปันแบ่งปันแบ่งปัน
ค่ะ แล้วมาตัวนี้อันนี้คือยังไม่มีดอกแต่ทุกท่านสามารถ search ได้เลยนะคะนางชื่อแก้วมุกดา
แก้วมุกดาตัวเขียวเนาะ
เห็นงามอะค่ะมีอยู่2กระถางก็เลยนำมาไลฟ์
ไม้ฟอร์มกอครับไม้ฟอร์มกอสวยแต่ตัวจริงๆเขามีดอกนะตัวเนี้ย
เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะหอมเหมือน
ใช่เขาจะออกดอก
คาราเมล
ออกลูกกลมๆก่อน
เท่าไหร่คะ
180เหมือนกัน
180เหมือนกันนะคะอุ้ยราคาดีงามอ่ะ
มันเป็นตัวนี้
อันนี้คือมาอันนี้เป็นนางฟินาเล่แล้วกัน
ครับ
ดอกพึบพับเลยคือยังไม่มีลูกก็ดอกสวยงาม ชื่อแมกนัทหรือว่า peanut butter ค่ะ
ใช่ peanut butter
ลูกนางจะสีส้มๆแดงๆอะค่ะกินได้
ลูกประมาณนิ้วโป้งอะครับกินเหมือนถั่วเหมือน peanut
ค่ะอันนี้นะคะ
ทั่วพี่เรียก peanut butter ตัวนี้ 220ครับ
นี่ดูโคนต้น 220ต้นใหญ่มากแล้วนะคะ
ต้นใหญ่อยู่กระถาง 11 นิ้ว
ปลูกในกระถางหรือลงดินก็ได้นะคะ
ใช่เพราะตัวนี้มีดอก กำลังจะเป็นลูกแล้ว
ใช่ดอกเต็มเลย
เนี่ย เป็นดอกก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็นลูกทีนึง
นี่เรามาต่อกันที่ตรงนี้พี่กุ้งสวยมาก
มาที่ตระกูลอโศกเนาะนี่
ใช่อโศกคือไม่โศกไม่เศร้านะคะหรือว่าสุขหรือไทยอันนี้คืออโศกน้ำเนาะ
ใช่ ครับอโศกน้ำดอกเขาก็จะประมาณนี้แหละครับสี
พร้อมลงดินเลยค่ะสวยมากสีส้มแดง
ส้มแดง
อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้180ครับ
180แล้วก็มาต่อตัวนี้เราเคยนำเสนอแล้วแต่ตอนนั้นเป็นกระถางใหญ่อันนี้ราคาเบาลงมาหน่อยค่ะ
อันนี้มันก็พร้อมลงดินเหมือนกัน
นี่ ค่ะ
ไซส์ประมาณ80 เซน
ค่ะ
ครับ
นางชื่อตีนเป็ดแดง
ตีเป็ดแดง
อันนี้ดอกยังตูมอยู่นะคะอันนี้คือดอกตัวอย่าง
นะ อันนี้เราเอา ครับเอา100
ร้อยเดียวเอง
กระถางละ 100ครับ
ค่ะเอาไว้ติดกล่องนะคะอันนี้มาที่วาสนา
ครับ ตระกูลวาสนาครับ
วาสนา
ตัวนี้มีลูกค้าถามหาอยู่สีขาวขาว
ค่ะ
เนี่ยอยู่ขาวอย่างเงี้ยตัวนี้อยู่180ครับ
180นะคะ ฟูกองใหญ่เลยค่ะ
ฟูแล้วกระถางพร้อมเปลี่ยนแล้ว
อันนี้มาตรงนี้นี่ก็วาสนาเหมือนกันไหนๆมีวาสนาสีขาว
ครับ อันนี้ราชินีครับ
นี่มันกอใหญ่มาก
แต่ว่ากอใหญ่อะครับตัวกอใหญ่ก็จะมีราคาสูงหน่อยจะได้ฟอร์มแล้ว
กว่าจะได้เลี้ยงเท่านี้นะคะอันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ครับ อันนี้300
300 นะคะ
ครับ
ไม่แพงเลยนะคะได้เห็นตัวจริงแล้วนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับ ฟอร์มสวยอยู่ ครับ
เรามาที่สุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้นะคะคือต้นเกล็ดกระโห้อันนี้ไม่แคระนะคะ
ครับ ไม่แคะ ปกติเราจะไลฟ์เป็นแคะไซส์ส่วนใหญ่ตัวนี้เรามาให้ดูว่าตัวนี้ฟอร์มใหญ่แล้วไม้ฟอร์มใหญ่เกตกระโฮ
ใช่ค่ะขอบอกว่าสวยมาก
สูงประมาณ1 เมตรครับ ตัวด่างนะครับตัวนี้เก็บกระโฮด่าง
บ้านแม่ค้าที่นนทบุรี ปลูกไว้สูงประมาณ2 เมตรนะคะสวยมากและดอกเขาเหมือนดอกมังคุดสีชมพู
ใช่
ค่ะกินไม่ได้นะคะเป็นอาหารตาค่ะ เท่าไหร่นะคะพี่กุ้ง
อันนี้ 300ครับฟอร์มไม้ฟอร์มใหญ่ไม้ฟอร์มใหญ่
300นะคะ ค่ะ
ครับ
ไว้สำหรับสัปดาห์นี้เราขอจบคลิปแค่นี้ก่อนยังไงลูกค้าก็อย่าลืมสมนาคุณและอุดหนุนพี่กุ้ง
ใช่ก็ให้อยากให้ลูกค้าติดตาม
กับ สวนมุมไม้บ้าน
เราไปเรื่อยๆนะครับบางทีอาจจะช้าบ้างเร็วบ้าง
ต้องคุยกับพี่กุ้งค่ะ
เอาตามสะดวก
ค่ะบางตัวแบบหนักๆมากๆพี่กุ้งก็อาจจะขอห่อตุ้มอะไรเงี้ยค่ะคุยกันได้นะคะแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้สวนมุมไม้บ้านด้วยเราจะได้มีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นมีเพื่อนสมาชิกมากขึ้นเพราะแม่ค้าก็บางทีหมดมุกนะคะไม่รู้จะเอาต้นไม้อะไรมาไลฟ์จริงๆเรามีเยอะมากนะคะแต่บางทีมันเป็นฟอร์มใหญ่ซึ่ง
นะฮะ ประมาณนั้น ครับ
จะส่งไม่ได้อะค่ะใครมาเที่ยวโคราชอยากมาชมที่สวนโทรหาพี่กุ้งได้เลยนะคะค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้สวนมุมไม้บ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่กุ้งขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ไม่